แดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกล่าสุดมีทั้งหมด หก คนแล้วนะคะ แดนเซอร์ที่ร้องเพลงได้มีทั้งหมด สอง คนค่ะ แล้วก็จะสับเปลี่ยนเต้นด้วยร้องเพลงด้วยนะคะ แดนเซอร์ สอง คนนี้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแดนเซอร์ของโตเกียวมิวสิกกันนะคะ แอดมีภาพบรรยากาศช่วงแนะนำตัวมาฝาก เอฟ ซี กันค่ะ ก่อนไปชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เฮ้ย เขาบอกไงเถอะเดี๋ยวให้ทักทายพี่น้องทั้งน้องบัวลำพูจักน้อยเป็นทีละคนทีละคนนะชื่อน้องอะไรฮะ
สวัสดีครับ ชื่อวิกครับผม
ชื่อวิทย์อายุกี่ปีแล้ว
ยี่สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
สวัสดีคนหนาตาดีน้องบัวลำพูน้องอาสวัสดีครับ
มันเสียงไง โอ้
สวัสดีครับน้องบอลครับ
น้องบอลนะครับ
สวัสดีครับพี่กีตาร์ครับ
ว้าย มาเสียงหน่อยเป็นนะครับหน่อยแท้
สวัสดีครับน้องวีนครับ
โอ้เสียงหน่อยก็ว่าหน่อยหมอนี่เฮ็ดดีเลย สวัสดีครับชอปเปอร์ครับ เอานักร้องมันบ่มีเวลาร้องแล้วมันเสียงเบิดเลยที่ไหนเอาแดนเซอร์เฮานี่มีคนร้องเพลงได้บ่ สองคนเลยจี เอาซุ่มนี่เพชรประโยชน์อย่างไรเนี่ย เอาคันมาร้องได้คันพี่น้องนะที่ลุกขึ้นเต้นได้นี่เสียเป็นนักร้องเด้อ เอาอยู่ว่างเอาล่องเบิ่งโชว์ความสามารถลงไปเปลี่ยนส่งได้จะเข้ากันพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมตอนนี้นะครับพบกับเสร็จงานแล้วนะครับเราอยู่ที่เสรีการไฟฟ้านะครับจังหวัดหนองบัวลำพู ครับผมตอนนี้ก็เสร็จงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอู้สิบอกว่าแดดแห้งแต่ว่าสู่แห้งครับผม
นี่ครับเนี่ยผมตกเปรม
เดี๋ยวตกเปรม
แตก
เริ่มนองเริ่มนองเริ่มนอง
กล่องกล่องมันมีเท่านี้ไหมบอกหลาผู้ใหญ่หลายอ่ะโอเคเขามีแดนเซอร์มาเพิ่มหกคนครบหกคนแล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเอาแนะนำตัวจากนี่เลย
สวัสดีครับผมมีตัวนั่นครับเสียงเป็นไรอ่ะโอ้เป็นเป็นคนหล่อ
โอ้ยอ่ะ
วันนี้อากาศดีนะพี่
นี่นี่ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกน้องเล็กมากไหมครับ
โอ้น้องไม้น้องเล็กแต่ว่าตัวโค้งแห้ง
โอ้ เริ่มมาได้เริ่มมาได้
พูดนี้
เริ่มมาได้เริ่มได้
ก็มียุมหัวกันแล้วเลย
อ่ะอ่ะอ่ะน้องน้องหยอกหยอกเลยครับผม
บอลครับน้องเล็กที่จริงใจแล้วก็เล็กสุดจริงๆนะครับผม
จริงใจจริงใจ
อะไรเล็กอะไรเล็กอะไรเล็ก
เป็นน้องเล็ก
อ๋อ
อ๋อ
ตัวเล็กที่สุดในทีม
เออโอ้มีผู้หน่อยก็มีผู้หน่อยก็พี่ป่ะอันนี้คนนี้คนนี้
สวัสดีครับเต้าตีนะครับผมโตเกียวมิวสิกนะครับฝากตัว
เดี๋ยว
นะครับ
อันนี้แดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์มาใหม่อีกบ่นี่
นี่พูดเลย
เขาแดนเซอร์มาใหม่บอก
เตอร์คอปเตอร์
ได้ไหนนี่
ผู้ใด
น้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์แดนเซอร์ใหม่ค่ะ
ของจองนี่
นี่
น้อง
สวัสดีครับพี่กีตาร์นะครับหรือคุณกีตาร์นะครับฝากเอ็นดูพี่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับผมอย่ามัวแต่รักน้องนะครับรักกีตาร์บางนะครับ
แล้วแล้วแล้วเป็นทางการแห้งเนาะแล้วเป็นทางการเออแล้วเป็นทางการนี่เลย
ทางการว่า
สมกับเป็นพี่ใหญ่ของทีมนะครับ มีสาระกมู น้ำตาล
นี่จึงเขียน
สวัสดีค่ะ ผู้ชายผมยาวไหม
นี่แดนเซอร์อีกคนครับผมเป็นผู้ชายผมยาวครับผม แต่งหน้านิดหน่อยทาปากแดงๆนิดหน่อยนะครับ นี่แล้วก็นี่นี่
สวัสดีครับน้องปันปอนแดนเซอร์มาใหม่ครับ
ซูมือนี่ซูมือนี่เอวคนในทำงานตลอดเด้เอวคนเอวคนในทำงานตลอดเด้ซูมือดิ
มันมันบ่ใช่ความจริง มูเจ้ามากนี่ไปบ่ได้เกิน
โอ้ย
แดนเซอร์คุณภาพไงทำได้ทุกอย่าง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอีกสักพักนี่เดี๋ยวพี่กีตาร์ต้องมาเป็นพิธีกรแล้ว
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวมาดี
ไม่ในช่วงโชว์ไง
อ๋อโอเคแล้วผมกับบอลจะเป็นนักดนตรี
ใช่ เป็นหมอแก้มเลย
อ่ะมาดิอ่ะ
ฝากฝากต้องฝากเพจนั้นนะ
ครับผมฝากเพจทุกคนเลยนะครับผม อันนี้
กีตาร์โตเกียวมิวสิก
ครับผมพีวิท
ครับผมวีโตเกียวมิวสิกครับ
ครับ
อาร์ตโตเกียวมิวสิกครับ บอลแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกครับผมฟิล์มโตเกียวมิวสิกครับผม
ครับผมแล้วก็น้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกครับอุ้ยน้องชอปเปอร์
อยากเอินน้องเดี๋ยวจะของกันใจก็มู
นั่นมันเอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นแล้วเดี๋ยวโอเคครับผมไปเข้าพอกันงานหนาครับผม บ๊ายบาย